ถ้าคุณพอมีเวลาสัก 10 นาทีผมอยากให้คุณดูคลิปนี้ให้จบนะครับ คันนี้ครับ รถของน้องออยจากจังหวัดสงขลาจองไว้กับที่ร้านยูสไมล์คาร์เรานั่นเอง
ตอนนี้เราก็เอา X Urban ขึ้นล้างช่วงล่างครับ เตรียมที่จะพ่นกันสนิมให้นะครับน้องออย เดี๋ยวติดตามกันไปครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เป็นช็อตต่อช็อตไปเลย
Yaris X Urban คันนี้นะครับ รถค่อนข้างใหม่ รถจดทะเบียนปี 2022 นะครับ ก็มาตรวจดูสภาพช่วงล่างหลังจากที่ล้างออกมาจนสะอาดแล้ว จะสังเกตได้ว่านะครับที่ซุ้มล้อมีร่องรอยของการพ่นกันสนิมมาก่อน พ่นกันสนิมลักษณะเนี้ยก็คือพ่นกันสนิมจากที่ศูนย์โตโยต้าตอนออกรถชัวร์ๆส่วนมากเขาจะพ่นแค่ซุ้มล้อซ้ายขวาหน้าหลัง 4 ล้อตรงซุ้มเท่านั้นเอง แต่ภายใต้ท้องรถไม่ได้พ่นโอเคไหมครับ อันนี้คือจากประสบการณ์เพราะที่ร้านก็ทำกันสนิมด้วยนะครับ ส่วนมากถ้าพ่นแถมจากศูนย์ก็จะพ่นแค่นั้นแหละที่ซุ้มล้อที่ชี้ให้ดูตอนแรกนะครับ แต่เราก็ตรวจดูสภาพรถครับ ช่วงล่างค่อนข้างดี อาจจะด้วยความที่รถมันก็ยังใหม่ด้วยครับ เจ้าของเดิมของรถคันนี้ก็เป็นคุณหมอก็ดูแลเป็นอย่างดีนะ ผมก็ถือโอกาสตรวจสอบช่วงล่างไปด้วยเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยางหุ้มเพลาขับ ลูกหมากปลายแหลกต่างๆนะครับ ยางหุ้มเพลาขับก็จะมีตัวนอกตัวในนะครับ ยาริสเป็นรถขับหน้าก็จะอยู่ด้านหน้านี่แหละนะครับ แล้วก็จะมีพวกลูกยางปลายแหลกนะครับ ยางหุ้มแหลกต่างๆ นานา ก็ตรวจดูความพร้อมนะครับของชิ้นส่วนต่างๆ ภายใต้ท้องรถ ซึ่งถ้าเราไม่ยกรถขึ้นนะครับ เราก็คงไม่เห็นถูกไหมครับ แต่นี้ที่ร้านเนี่ยก็จะพ่นกันสนิมให้กับลูกค้าถือโอกาสตรวจสอบให้ไปด้วยในตัวเลยนะครับโช้คอัพก็แห้งดีไม่มีรั่วนะครับ สปริงเบ้าเบอร์อะไรทุกอย่างยังดีนะครับ โครงสร้างใต้ท้องรถเนี่ยไม่เคยถูกกระแทกแต่อย่างใดตรวจดูพวกจุดองจุดอาร์ครีบต่างๆ ให้เรียบร้อย สมบูรณ์ดี หลังจากนั้นนะครับเราก็ทำการพ่นกันสนิม ซึ่งตอนพ่นเนี่ยผมก็ติดงานเนาะก็ไม่ได้มาถ่ายให้ตอนเสร็จเลยแล้วกันนะครับ อันนี้พ่นกันสนิมก็ใช้ของ TOA Shinto นะครับ แบรนด์จากประเทศญี่ปุ่นนะครับ ไม่ได้เอาน้ำยากวนคลองถมมาพ่นให้นะจ๊ะ ก็คือ TOA Shinto ทุกคนคงจะรู้จักแหละนะครับ เขาก็ผลิตน้ำยาสำหรับการพ่นกันสนิมโดยเฉพาะ ซึ่งเราก็ใช้ของแบรนด์นี้นะครับ หลังจากที่เราก็ test มา 2-3 แบรนด์แล้วแบรนด์นี้ก็ลงตัวสุดแล้วนะครับ อ่ะ อันนี้ก็พ่นให้แบบเต็มพื้นนะครับ ซึ่งน้ำยาตัวนี้ดีมากๆ ไม่เป็นอันตรายกับพวกซีลโช้คลูกยางสายไฟเซ็นเซอร์ปลั๊กต่างๆ รถไฟฟ้ามาหานะเธอ พวก EV ก็ยังมาพ่นที่ร้านได้นะครับ ไม่เคยมีคันไหนที่มีปัญหากลับบ้านไปนะครับ ก็รับรองได้ว่าน้ำยาเป็นมิตรกับช่วงล่างและระบบของตัวรถแน่นอน สบายใจได้นะครับ หายห่วงเลยนะครับ น้องออยครับอ่ะอันนี้เราพ่นกันสนิมนะครับ เพื่อปกป้องชิ้นส่วนช่วงล่างนะครับ เวลาไปใช้งานก็จะได้ไม่ต้องกังวลใจว่ามันจะเป็นสนิมไวไหมนะครับ หลังจากพ่นกันสนิมเมื่อวานเสร็จวันนี้เปิดงานเช้าเลย มาตรวจดูสภาพกันต่อ สีตัวรถก็สวยดีนะ แต่ว่ามันก็มีริ้วรอยตามการใช้งานแหละนะครับ เจ้าของเดิมเป็นทันตแพทย์ไม่ได้เป็น car care นะครับ ฉะนั้นเวลาที่เจ้าของเดิมใช้ผ้าเช็ดรถก็อาจจะมีทำให้เกิดริ้วรอยบ้าง อันนี้ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้ไม่ต้องซีเรียสเลย เดี๋ยวพี่เอ็มจัดการให้นะจ๊ะ ก็จัดการล้างห้องเครื่องนะครับ เก็บซอก เก็บขอบประตู เก็บพวกขอบล้อแม็ก ขอบยาง ขอบทุกอย่างสลายคราบ คืออันดับแรกเนี่ยที่เวลาเราล้างรถนะครับ เราจะล้างรถแบบไม่เอามือไปถูก่อน เขาเรียกว่า pre wash นะครับ pre wash ก็คือล้างคราบหนัก คราบโคลน แล้วก็สลายคราบฝุ่นเหล็กออกไปก่อนนะครับ ดังนั้นเนี่ย การเคลียร์ในรอบแรกเนี่ยก็จะไม่มีการถูนะครับ แล้วก็จะเก็บขอบเก็บซอกนะครับ ตามกระจังหน้าร่องรอยเล็กๆน้อยๆนะครับ ไม่ใช่ร่องรอย ร่องเล็กๆน้อยๆ แล้วก็เก็บขอบให้ทั้งหมดนะครับ พอเรียบร้อยดีเสร็จแล้วถึงจะล้างรถจริงนะ แต่ผมถ่ายได้ไม่ครบทุกขั้นตอนหรอกนะ เพราะว่าทำด้วยถ่ายด้วยไม่ไหวจริงๆนะครับ อันนี้ก็ กระโดดข้ามมาขั้นตอนการขัดสี ที่ผมขัดฝากระโปรงหน้าเนาะ แล้วผมก็เช็ด แล้วผมก็เอาไฟเช็ครอยนะ เพราะว่าก่อนที่เราจะขัดสีรถจริงเราจะต้องขัด demo ก่อนนะครับ ว่ารถตัวนี้กับน้ำยาที่เราจะใช้กับใบขัดเนี่ยมันจบได้หรือจบไม่ได้ สีรถแต่ละยี่ห้อนะครับ มีความ sensitive ไม่เหมือนกัน นะครับ ซึ่งอันนี้ test แล้วว่าจบได้ ถ้าตะกี้ใครดูทันนะ ฝั่งซ้ายที่ไม่ได้ขัดเนี่ยมันจะมีริ้วรอยเต็มไปหมดเลย ฝั่งขวาที่ขัดเนี่ยมันก็จะกระจ่างใส ถ้าดูไม่ทันเดี๋ยวย้อนกลับไปดูอีกทีหนึ่งนะ นะครับ อันนี้ก็ test แล้วเรียบร้อยว่าจบงานได้แน่นอนนะครับ ก็เริ่มขัดนะครับไล่ขัดไปเลยนะครับ ขัดไปเช็ดไปขัดไปเช็ดไปนะครับ ก็ ใช้เวลานานพอสมควร แต่จุดหมายปลายทางของรถคันนี้ของน้องออยนะครับ ก็คือพี่เอ็มจะไปจบที่งานเคลือบแก้วนะครับ แต่พูดเสมอเลยนะครับ คือถ้าเกิดว่าใครติดตามพี่เอ็มอยู่ก็จะได้ยินบ่อยๆ แต่ถ้าใครมาเจอครั้งแรกเนี่ย ก็อาจจะเป็นเรื่องใหม่สำหรับคนที่มาฟังครั้งแรกนะครับ พูดเสมอเลยนะครับ การเคลือบแก้วเนี่ยคือขั้นตอนสุดท้ายแล้ว แต่ก่อนที่คุณจะเคลือบแก้วได้ คุณต้องปรับสภาพผิวสีให้มันสวยก่อน มันไม่มีประโยชน์เลยครับ ถ้าผิวมันไม่สวย ผิวมันห่วย แล้วคุณก็เอาน้ำยาเคลือบแก้วไปเคลือบมันไว้ คือ มันก็ไม่ได้อะไรอ่ะ มันก็กลายเป็นเคลือบของไม่สวยนึกออกไหมฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการเตรียมผิวเนี่ยใช้เวลา 1 วันเต็มนะครับ 1 วันเต็มๆนะครับ ซึ่งหลายๆคนก็อาจจะแบบคิดว่าแบบเคลือบแก้วมันก็คงแบบแป๊บเดียวมั้งคงไม่นานมั้งอะไรเงี้ย แต่อันนี้ก็คือใช้เวลา 1 วันเต็มนะครับสำหรับลูกค้าที่จะมาใช้บริการเคลือบแก้วก็มาได้นะ ที่ร้านก็รับทำเคลือบแก้วอยู่นะครับ แล้วก็มีงานทุกวันนะครับ แต่ส่วนของลูกค้าที่ซื้อรถมือสองกับที่ร้านเนี่ย ไม่ว่าจะซื้อรถถูกหรือจะซื้อรถแพงนะครับพี่เอ็มทำให้ทุกคัน ถามว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับที่ราคานะครับ ว่ามันจะถูกหรือมันจะแพง มันเกี่ยวที่ ความชอบ ผมชอบของสวย ผมก็รู้สึกว่า ถ้าผมทำงาน อย่างเช่นขายรถมือสองเนี่ย ลูกค้าเอาไปใช้เนี่ย ผมก็อยากให้ลูกค้าได้ใช้ของสวยอะนึกออกไหม ฉะนั้นเวลาที่มาซื้อก็อย่าต่อแรงนะ เห็นใจกันบ้างนะครับ ถ้าเกิดว่าดูคลิปนี้จบน่าจะพอเห็นภาพแหละว่ากว่าจะได้สวยออกมาแต่ละคัน เหนื่อยนะ ไม่ใช่ไม่เหนื่อยนะครับ เห็นไหมขนาดมือเปิดเป็นรอยเนี่ย มือเปิดมันคือของแต่งนะคุณ มันไม่ใช่ของ standard นะครับ ไอตัวครอบมือเปิดนะครับ ผมก็ยังขัดให้นะครับ มันอาจจะว่าขัดออกมาของแต่ง ขัดออกมามันอาจจะไม่ได้แบบสวยเป้งเวอร์วัง แต่ว่าก็ต้องเข้าใจว่ามันเป็นของแต่งราคามันไม่เท่าไหร่หรอกตัวของแต่งอะนะ อ่ะ อันนี้ขัดตัว พื้นผิวเป็นไงออกมา ตอนแรกเป็นลายวงเต็มไปหมดเลย พอขัดออกมาก็ใส อันนี้ก็เช่นกันลองดูนะครับ อันนี้เป็นหลังคานะครับ ก็รอยพวกนี้เกิดจากการใช้ผ้าที่อาจจะไม่ค่อยสะอาดนะครับ ไปเช็ดนะครับ เราก็คิดว่าผ้ามันสะอาดแล้วแหละ แต่ผ้ามันมีเศษฝุ่นเศษอะไรคมๆอยู่พอเราถูไปเนี่ย ด้วยความที่รถญี่ปุ่นเดี๋ยวนี้ส่วนมากเป็นแลกเกอร์นิ่มนะครับ เราไปถูเขาแรงๆมากๆ แล้วผ้าเราไม่สะอาดไม่ได้นะครับ มันจะเป็นรอยโอเคเนาะ อ่ะ ก็ detail ให้ทุกอย่างนะครับ หวังว่าน้องออยถ้ามาดูคลิปนี้น่าจะยิ้มได้นะ คือก็ต้องขอบคุณน้องออยด้วย น้องออยทักมาปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บเอาเลยอย่างเงี้ย พี่เอ็มก็ตกใจ ยังคุยกับพี่แอลอยู่ว่า เฮ้ยน้องออยเขาก็ตัดสินใจไวไวจังเนาะอะไรเงี้ยไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าเราน่าเชื่อถือหรือว่ายังไง <laughs> อันนี้ถ้าน้องออยได้ดูคลิปนี้ยิ้มได้ก็ยิ้มนะครับ แล้วก็ถ้าตอบได้ช่วยตอบหน่อยแล้วกันนะครับ เป็นกำลังใจให้คนทำงานเนาะ ขั้นตอนนี้สุดท้ายก่อนที่จะเคลือบแก้วครับ เราเรียกว่า IPA นะครับ ที่ขัดผิวแบบสภาพผิวออกมาเนี่ย คือผิวมันก็สวย มันก็ฉ่ำ มันก็แววแล้วนะ แต่ว่าอันเนี้ยพี่เอ็มเอารถไปล้างอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อล้างพวกผงฝุ่น น้ำยาขัดที่เวลาขัดแล้วมันจะมีผงขัดนะครับ มันก็จะปลิวติดตัวรถอยู่บ้างนะครับ ก็ไปล้างแล้วก็การ IPA เนี่ยก็คือใช้ไอโซโพรพิลแอลกอฮอล์นะครับในการเช็ดคราบความมันที่ยังหลงเหลืออยู่ที่ผิวสีรถออกไปให้หมด ถามว่าเอ้าแล้วในน้ำยาขัดมันมีส่วนผสมความมันเหรอ มีครับ อันนี้มาพูดว่าพร้อมเคลือบแก้วแล้วนะครับ <laughs> ไม่รู้ว่าเข้ามาพูดหน้ากล้องเพื่ออะไรนะครับ พร้อมเคลือบแก้วแล้วนะครับ ฉะนั้นการ IPA เนี่ยก็คือการใช้นะครับไอโซโพรพิลแอลกอฮอล์เช็ดคราบมันที่ยังหลงเหลืออยู่นี่แหละ เพื่อให้ผิวมันสวยแต่มันไม่มัน โอเคไหม มันสวยแต่มันไม่มัน เพื่ออะไรล่ะ เพื่อที่ผิวไม่มันแล้วเวลาลงน้ำยาเคลือบแก้วมันจะได้จับ ที่ตัวผิวของรถได้ดีนะครับ ต้องบอกว่าน้ำยาขัดสีเนี่ยมันมีแว็กผสมอยู่ด้วยนะครับ ซึ่งมันก็ช่วยในเรื่องของความแวว แต่ว่าเวลาการจะเคลือบแก้วเนี่ยเราไม่ต้องการความแววจากน้ำยาขัดสีที่มันเป็นแว็กความมันนะครับ เราต้องการความแววจากเนื้อสีจริงๆที่เราขัดปรับสภาพ โอเค พูดมากันเยอะคอแห้ง ดื่มเครื่องดื่มกันหน่อยดีกว่า คลิปนี้สนับสนุนโดย ไม่ใช่ อันนี้กินไม่ได้นี่น้ำยาเคลือบแก้วนะครับ พี่แบงค์มันก็เล่นเสมือนเชียวอ่ะ โอเค ได้รับเกียรตินะครับ จากคุณจารุพงศ์นะครับ หรือพี่แบงค์ TikToker เรานั่นเองนะครับ <laughs> มาช่วยลงน้ำยาเคลือบแก้ว พี่เอ็มบอกกูหมดแรงแล้วตั้งแต่เช้าแล้วแบงค์มึงมาช่วยกูลงน้ำยาหน่อยกูเช็ดตามอย่างเดียวกูไม่ไหวเลยกูเมื่อยเข็ดขาและเข่าด้านแล้วเนี่ย นะครับ พี่แบงค์ก็โอเคโอเคเดี๋ยวมาช่วยลงน้ำยาเคลือบแก้ว พี่แบงค์ก็จัดการมาช่วยลงน้ำยานะครับ ที่ทุกคนเห็นอยู่เนี่ยมันดูเหมือนมันแบบจะทำแป๊บเดียวเสร็จนะ คลิปเนี้ยมันแค่แบบ12 นาทีนิดๆอ่ะ แต่ว่าเอาจริงๆนะรถคันนี้ทำ2 วันเต็มครับ วันหนึ่งทำกันสนิมกับสปาภายใน ส่วนอีกคันหนึ่งก็คือทำเรื่องล้างห้องเครื่องเก็บซอกเก็บขอบผิวสี นะครับ แล้วก็มาจบได้ที่เคลือบแก้วเนี่ยแหละ2 วันเต็มนะจ๊ะ2 วันเต็มนะจ๊ะ อยากจะบอกเลยและที่เห็นมือไวๆเนี่ยแม่ง กรอความไวอยู่ประมาณ 10x นะครับ มือไวลุกลุกลุกจิ๊บลุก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  <laughs> อยากจะบอกว่า2 วันเต็มหมดแรงเลยนะครับก็ยังไงก็ขอบคุณพี่แบงค์ด้วยนะครับ อุตส่าห์มาช่วยคันนี้นะครับแล้วพี่แบงค์ก็มาช่วยตอนสปาหน่อยนึงนะครับ แล้วก็มาช่วยเรื่องของการลงเคลือบแก้วนะครับ หวังว่าน้องออยจะมีความสุขนะครับ พี่เอ็มก็มีความสุขที่ได้ทำรถให้มันสวยๆนะครับ แล้วก็ยังไงเดี๋ยวพบกันนะครับ เอารถไปส่งให้ที่จังหวัดสงขลา ถ้ามีความสุขก็ช่วยคอมเมนต์บอกนิดนึงแล้วกัน เป็นกำลังใจให้คนทำงานนะครับ ขอบคุณครับ